เมื่อองค์กรมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเชื่องช้าอืดอาดเหมือนหมูกินอ้วนอ่ะ เดินไม่ค่อยสะดวก เราอาจจะทำต้องลดลงให้มันเชฟขึ้น ปรับองค์กรอะเนาะ มาแล้วเนี่ย ขาดทุน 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 ขาดทุนขาดทุนโอ้โห พี่ว่าพวกมึงน่าได้ดูข่าวกันแล้วว่า สถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจ ประเทศเราตอนนี้เป็นยังไงแน่นอนพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บงานของมึง KPI มันก็ตามสภาพอะตามเนื้อผ้าซึ่งผู้ใหญ่ผู้บริหาร ผู้ถือหุ้น เขาก็คุยกันมาว่า เมื่อองค์กรมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเชื่องช้าอืดอาดเหมือนหมูกินอ้วนอะเดินไม่ค่อยสะดวก ต้องลดลงให้มันเชฟขึ้น ปรับองค์กรอะเนาะ ดังนั้นพี่ต้องตัดอะไรที่ พี่ต้องขอโทษที่บอกว่ามันไม่จำเป็น ออก ออฟฟิศเรามีกัน44คน พี่เรียกเอง3คนมาคุยในเรื่องนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่กันแล้วก็ต้องเดาออกได้ว่าทำไมแต่พี่จะพูดถึงเรื่องของ KPI ที่ไม่เข้าใจว่า ผลงานของพวกมึงในช่วง2 เดือน3 เดือนเนี่ยมันเป็นอะไรวะ มันงานหนักเหรอฮาร์ด อ่ะโอ๊ตแต่ KPI ที่ลดลงมันสอดคล้องกับข่าวที่กูได้ยินว่าพวกมึงชอบโดด มึงโดดอะไร งานมันหนักไปเหรอมึงถึงไปโดดอะ
เครื่องมันเก่าอะเฮียมันก็บางครั้งมันก็แบบ อยากพักอยากมีไปโดดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ผมรู้สึกว่ามันเต็มอ่ะเต็มทุกอย่าง
มึงกดอัปเดตหรือยังมึงกดอัปเดตหรือยัง
มันหน่วงมากนะเฮีย
มึงกดอัปเดตไปหรือเปล่า
ผมไม่รู้เรื่อง
อัปเดตอะไรอะ
มึงโง่ไงมึงเคยเช็คไหม ทุกอย่างการทำงานมันต้องอัปเดต ก็นี่ไงกูถึงจะอัปเดตบริษัทเพราะพวกมึงมันไม่จำเป็น เชื่องช้าอืดอาด กูมีทางออก หยิบมือถือพวกมึงมา
ผมไม่ได้เอามาครับ
ทำงานภาษาเหี้ยอะไรพวกมือถือ ถ้ามันหนักมาก หน่วงมากเหนื่อยมาก เดี๋ยวกูจะลดให้ กูจะอัปเดตให้ พวกมึงพร้อมอัปเดตไปกับกูไหม
ครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
อัปเดต
โทษนะ เป็นเหี้ยอะไรเสียงมึงเบาจังมึงจะโดนไล่ออก มึงต้องเสียงแข็งกว่านี้ กูถามว่ามึงพร้อมจะอัปเดตไปกับกูไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ตะคอก
ผมพร้อมผมพร้อม
ด่าพ่อกูซะเลยดีกว่า พร้อมนะ พร้อมก็ไป PUBG Mobile patch ใหม่ 1.1.0 ช่วยลดขนาดเกมไปกว่า 70%ทำให้ใช้เนื้อที่ในการจัดเก็บเครื่องน้อยลง มีเนื้อที่ในมือถือของคุณมากขึ้น มือถือไหลลื่นขึ้น ไม่อืดอาด แต่ยังสามารถสนุกได้เท่าเดิม ภาพก็ยังสวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความมันสนุกกันได้ทุกแพลตฟอร์มจากถ้าไม่ต้องการแผนที่อะไรก็สามารถลบออกไปได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมือถือคุณไม่หน่วงไม่อืด คุณก็จะคล่องตัว หลบหลีกในเกมได้สบาย แล้วจะไม่มีอะไรมากวนใจคุณอีกต่อไปอ่ะไหนๆก็ขนาดลดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พวกเรา มา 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 เล่นกันเร็ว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 โดดโดดโดดอ้าวไม่หิวกันเหรอ จะพาไปกินไก่ เร็วดิ
เฮียมาเป็นตี้
เข้าไปบู๊เขาบูบูต้องบู ต้องบูวิ่งโอ้โหยเจอกูไปดิ ปืนอยู่ไหน เอ้า
เฮ้ย
ช่วยดิ เฮ้ยหนีเร็ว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  ลบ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  มาโหมดใหม่ดีกว่า Arena Team Deathmatch ไม่ต้องรอ เกิดปุ๊บตายปั๊บ เกิดปุ๊บตายปั๊บ เวียนว่ายตายเกิดนึกว่าเป็นทอมครูซ
I need attachments.
เอ้ยดิพี่เว้ย ตายตายตาย ตาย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 
And the blue team is in the lead.
เอ้ยแม่งนิดเดียว อย่าโดนนะอย่าตาย อย่าตาย เอ้ยเนี่ยตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวพี่ยิงได้พี่ยิงได้ ตัวเดียว ใครที่เป็นคอเกม FPS บนมือถือนะครับถ้ามีปัญหาเกมหนักเกินไป PUBG Mobile Patch 1.1.0 จะช่วยคุณได้ ลดขนาดไฟล์ลงกว่า 70%แต่ความมันยังเท่าเดิม ยิงไกลเพลินๆ โหลดเลยวันนี้ PUBG Mobile มา เอา หนุกกันดิ เอา เฮ้ย มาเล่นกันดิ โอ้ยเล่นคนเดียวเลย